เดี๋ยวผู้ชายเข้าครัวจะให้ไปเบิ่งคลิปบางช่วงบางตอนนะครับที่ อ่าน้อง ลูกน้ำผู้สาวขาเลาะเพิ่นออกมาเว้านะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ไปเบิ่งกันนะครับ
หลังจากที่หนูเสียเงินไปกับมิตร กับมิจฉาชีพ หนูก็เลยท่องคาถาอุ๋งอิ๋ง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 เพียง ให้แม่ได้เงินคืนมาได้อลูก จังหน่อยถึงบ่ได้คืนมาเบิดก็ให้ได้คืนมาจักหน่อยพอได้ พอได้ไปมื้ออื่นพอได้พอได้เดินทางไปมื้ออื่น รู้บ่ว่าทุกคนรู้บ่ว่า สำเร็จ
นี่หน่อยสิเป็นลม
แม่ยายน้อยเป็นลม เมื่อกี้ลูกค้าเข้าลูกน้ำโดนมิดโดนมิดโดดดูดเงินไป ช่วงห้าโมงครึ่งค่ะ ลูกน้ำก็ได้ท่องคาถาอุ๋งอิ๋งให้ได้เงินคืนแต่จิตใจอยู่กับคาถาอุ๋งอิ๋ง คาถาอุ๋งอิ๋งเฮ็ดจั่งใดน้อวะเงินดูดไป เมื่อวานได้โชคได้โชคแล้วมื้อนี้โดนเงินดูดไปคาดมันสิเสียเนาะ พอคาดมันสิเสียแล้ว ทีนี้ เฮ็ดจั่งใดล่ะเราก็คิดแล้วในหัวบัดนี้เฮ็ดจั่งใดน้อบัดนี้เฮ็ดจั่งใดสิมีเงินไปมื้ออื่นน้อบัดนี้โดน โดนไอ้มิตรหลอกไปแล้วเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เออ ก็เลยท่องคาถาไป ทุกคนเชื่อบ่ว่าลูกค้าเข้าตั้งแต่ หกโมง ตั้งแต่หกโมงจนฮอด
สามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มครึ่ง บ่หยุดบ่ได้เซามือเลยค่ะทุกคน บ่ได้เซามือเลย
ไร
อัดคลิปบ่ได้เซามือ พอบ่ได้เซามือแล้ว
อ้ายคาถาอุ้งอิงคือเห็ดแม่คักแท้คาถาอุ้งอิงเห็ดอีแม่อ่อนแอแหล่เลย
ก็ได้คืนมา เออ
จักก่อยขมตุ่มแสบจักลาบไม่หยัง
ออกเบิดพี่น้อง
เมื่อย
แม่ใหญ่น้อยจนเบาหวานขึ้น
ปากแดงตัวแดงขาวเบิดพี่น้องมึงนะ
แม่น้อยเบาหวานขึ้นเนาะ
เบาหวานไม่ใช่หน่อยขึ้น
มาเร่งเอาตอนช่วงตอนช่วงนี่เนาะช่วงช่วงแรงๆเนาะช่วงหกโมง
มาเรียงวางหกโมงเนี่ยละ
หกโมง
ค่ะเขาเขาเขา
จนฮอด สามทุ่มครึ่งลูกค้าเขาเพิ่งจะเงียบไปเมื่อมื้อนี้ นี่ล่ะเพิ่งจะเงียบเมื่อกี้เนี่ยล่ะ
ครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยว เจ โอ วัน Official นะครับ หายใจเข้าหายใจออก ก็มีแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่าคือเก่านะครับ วันนี้เรามาเว้าถึงเรื่องอ่าของช่องนะครับ ช่องลูกน้ำผู้สาวขาเลาะนะครับ ก่อนที่เราสิไปเว้าถึงเรื่องนี้กันนะครับ ว่าเป็นเรื่องหยังนะครับก็ขอบคุณนะครับ อ่าขอบคุณ พี่น้องนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง ผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อนะครับ อ่ามื้อนี้เรามาพูดถึงช่องลูกน้ำผู้สาวขาเลาะนะครับ อ่าช่องนี้นะครับเป็นช่อง เป็นสมาชิกหนึ่งของ เจ โอ วัน นะครับ เจ โอ วัน Official นะครับ เพิ่นได้ไปเรียนกับบอสโจนำกันนะครับกับผู้ชายเข้าครัวก็ได้ไปเรียนนำกันนะครับ ช่องนี้นะครับผู้สาวขาเลาะนะครับ เพิ่นก็จะเคยมีข่าวนะครับมีข่าวอยู่ช่วงหนึ่งว่าเพิ่น จะหยุดทำข่าวนะครับ หยุดเสนอข่าวน้องอุ๋งอิ๋ง อีหลาน้อยของเฮานะครับก็ เพิ่นอาจจะมีปัญหาเรื่องนะครับเรื่องคอมเมนต์หรืออย่างสักอย่างครับเรื่องคอมเมนต์จาก อ่า เอฟ ซี ทางบ้านนะครับ อ่า คล้ายๆว่าเป็นเรื่องที่รุนแรงนะครับอาจสิรับบ่ได้นะครับ เพิ่นจึงออกมาประกาศนะครับ ผ่านช่องเพิ่นนะครับ ลูกน้ำผู้สาวขาเลาะนะครับ ประกาศว่าสิบ่นะครับทำคลิปเกี่ยวกับ น้องอุ๋งอิ๋งอีกแล้วว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ อันนี้เป็นไปเป็นมาจังไดกับผู้ชายเข้าครัวกับ เรื่องลึกๆนะครับก็บ่บ่รู้บ่บ่รู้รายละเอียดปานใดนะครับ เอ่อ หลังจากนั้นมาเมื่อบ่กี่มื้อนี่ครับเป็นข่าวมาอีกนะครับ น้อง ลูกน้ำผู้สาวขาเลาะนะครับ เพิ่นก็ได้โดนนะครับโดนมิจฉาชีพนะครับ คล้ายๆกลุ่มที่บ่หวังดีกลุ่ม call center ประมาณนี้ครับเป็น อ่า ผู้ที่มาแอบนะครับ แอบอ้างหรือสวมรอยในการหลอกลวงนะครับ แอบอ้างเป็น เอฟ ซี นะครับ มาพูดคุยพูดจานะครับให้ตายใจนะครับ จนเพิ่นได้หลงนะครับไป กดลิงก์หรือให้ไลน์นะครับ ให้เบอร์บัญชีนะครับ จนต้องสูญเงินไปนะครับจำนวนหลาย จำนวนหลายพันอยู่นะครับ เพิ่นเว้าประมาณสอง สองพันเก้าร้อยกว่าบาทนะครับ ที่ผู้ชายกับครัวได้ทราบมานะครับ สำหรับ น้องลูกน้ำผู้สาวขาเลาะเนี่ยครับ เพิ่นเป็น เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับติดตามมาตลอดนะครับ เพิ่นทำนะครับ อาชีพค้าขายนะครับขายอาหารอยู่แถวจังหวัดชลบุรีนะครับ เมื่อเพิ่นโดนลักษณะนี้แล้วครับโดนหลอกนะครับสูญเงินไปเกือบ สามพัน นะครับเพิ่นก็ได้นะครับ ท่องคาถานะครับ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งขอให้ลูกค้าเข้าร้านหลายๆเด้อนะครับ ปาฏิหาริย์มีจริงนะครับ เพิ่นว่ามื้อนั้นจากหกโมงแลงจนถึงสามทุ่มบ่ได้นั่งเลยนะครับ ก็ได้เงินมานะครับจำนวนที่โดนหลอกไปก็เกือบเบิดนะครับ เพิ่นจะมีกำลังใจนะครับว่า อยากเดินทางไปนะครับ ไปดูคอนเสิร์ตลำเพลินไอสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ที่บ้านแพงนะครับ ไปหาอีหลานะครับ ถือว่านะครับคาถาอุ๋งอิ๋งนะครับก็ยังใส่ได้ตลอดนะครับ สำหรับพี่น้องที่ ที่ผ่านมานะครับ ที่เคยนะครับ ที่เคยท่องคาถาอุ๋งอิ๋ง แม้กระทั่ง YouTube หลายๆช่องนะครับ ก็เคยท่องนะครับ บางคนนะครับที่ทำมาค้าขายหรือว่า ขายที่ขายทางนะครับ ซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวยรัฐบาลนะครับ ที่เพิ่นท่องคาถาอุ๋งอิ๋งแล้วเพิ่นสามารถให้เพิ่น ได้คำที่เพิ่นอธิษฐานไว้สมใจนะครับนะครับ คาถาอุ๋งอิ๋งก็ถือว่า ยังใช้ได้อยู่นะครับ พี่น้องคัน ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับนะครับ มือวันที่สามสิบเอ็ดมืออื่นนะครับก็จะเป็นการทำเปิดการแสดงเปิดวงนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ที่ บ้านแพงนะครับ มหาสารคามนะครับ พี่น้องไปว่าง ก็ไปนะครับ โดยเฉพาะสาว ผู้สาวขาเลาะเพิ่นไปแล้วนะครับ เดินทางแล้วนะครับ ส่วนไผไปบ่ได้ก็เข้ากลุ่มปิดนะครับ เข้าไปที่นะครับกลุ่มปิด สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ เข้าไปนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ พี่น้องครับ ครับขอบคุณ นะครับ พี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับ ข้อมูลผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะครับ ขอให้พี่น้องถูกหวยด้วยเบอร์นะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ